อิตาลีคว่ำญี่ปุ่นผงาดแชมป์วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพได้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากการแข่งขันที่ดุเดือดและเข้มข้นตลอดทั้งเดือน จาก สิบหก ชาติที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย อิตาลีกับญี่ปุ่นสู้กันดุเดือดในรอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่าง อิตาลี ทีมแกร่งจากยุโรปอันดับหนึ่งโลกกับญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่จากเอเชียอันดับเจ็ดของโลกเกมนี้ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสูสี เสมอกันอยู่หลายแต้ม อิตาลีคว้าแชมป์สมัยที่สองในประวัติศาสตร์ แต่ในที่สุดทีมชาติอิตาลีก็สามารถเอาชนะไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ คว้าแชมป์สมัยที่สองในประวัติศาสตร์เปาลา อีโกนู ดาวตบตัวเก่งของอิตาลีทำแต้มไปได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด คะแนน รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ นักกีฬายอดเยี่ยม MVP เปาลา อีโกนู อิตาลี หัวเสายอดเยี่ยม ซารินะโคกะ ญี่ปุ่น มีเรียมซิลล่า อิตาลี บอลเร็วยอดเยี่ยม อักเนสกาคอเนลุก โปแลนด์ ซาร่าลิซาฟาเฮอร์ อิตาลี ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม มานามิโคจิมะ ญี่ปุ่น เซตยอดเยี่ยม อเลเซียออโร อิตาลี บีหลังยอดเยี่ยม เปาลา อีโกนู อิตาลี สรุปอันดับการแข่งขัน อิตาลี แชมป์ ญี่ปุ่น รองแชมป์ โปแลนด์ อันดับสาม บราซิล จีน ตุรกี สหรัฐอเมริกา ไทย เนเธอร์แลนด์ แคนาดา โดมินิกัน เซอร์เบีย เยอรมนี ฝรั่งเศส เกาหลีใต้ บัลแกเรีย มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับการแข่งขัน หลังจากการแข่งขันจบลงชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการตัดสินในบางจังหวะ เช่นการให้แต้มกับอิตาลีในขณะที่ญี่ปุ่นถูกตัดสินว่าผิดกติกา นอกจากนี้ยังมีมุมมองที่ว่า อิตาลีอาจได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์หรือองค์กรบางอย่างทำให้ได้เปรียบในการตัดสิน สรุป การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดและน่าตื่นเต้นอิตาลี คว้าแชมป์ไปได้อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีอย่างไรก็ตามการแข่งขันครั้งนี้ยังคงมีมุมมองของชาวเน็ตที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการตัดสินในบางจังหวะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดและควรจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียด